ค่ะ ซึ่งวิธีการทำน้ำกระเจี๊ยบน้ำผึ้งมะนาวอัญชัน
ขั้นตอนการทำน้ำผึ้งมะนาวอัญชัน
วัตถุดิบในการทำน้ำผึ้งมะนาวอัญชัน หนึ่ง ดอกอัญชันแห้ง สามสิบ กรัม สอง น้ำผึ้ง ยี่สิบ กรัม สาม น้ำตาล สี่สิบห้า กรัม สี่ น้ำเปล่า หนึ่งจุดห้า ลิตร ห้า เกลือ สอง กรัม หก น้ำมะนาว ยี่สิบ กรัม
และต่อไปจะเป็นวิธีการทำน้ำผึ้งมะนาวอัญชันค่ะ หนึ่ง นำดอกอัญชันแห้งมาล้างทำความสะอาด และสะเด็ดน้ำให้แห้งค่ะ สอง ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดและนำอัญชันลงไปต้มค่ะ สาม ต้มประมาณ ห้า นาทีจนดอกอัญชันออกสี หลังจากนั้นก็นำตะแกรงมากรองเอาแค่น้ำของดอกอัญชันค่ะ สี่ หลังจากนั้นใส่น้ำตาลและเกลือไปผสมให้เข้ากันและพักให้เย็นค่ะ และ ห้า ใส่น้ำผึ้งและน้ำมะนาวผสมลงไปในน้ำอัญชันและคนให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนการทำน้ำกระเจี๊ยบ วัตถุดิบในการทำน้ำกระเจี๊ยบได้แก่
หนึ่ง ดอกกระเจี๊ยบแห้ง สามสิบ กรัม สอง น้ำตาล หกสิบห้า กรัม สาม น้ำเปล่า หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ เกลือ สอง กรัม
วิธีการทำ หนึ่ง นำดอกกระเจี๊ยบแห้งมาล้างทำความสะอาด และสะเด็ดน้ำให้แห้ง สอง ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือด และนำดอกกระเจี๊ยบแห้งลงไปต้ม สาม ต้มประมาณ ห้า นาที จนดอกกระเจี๊ยบออกสี หลังจากนั้นก็นำตะแกรงมากรอง เอาแค่น้ำของดอกกระเจี๊ยบ สี่ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปผสมให้เข้ากัน และพักให้เย็น ห้า นำขวดโหลบรรจุภัณฑ์ไปต้ม เพื่อฆ่าเชื้อทำความสะอาด หก นำน้ำแข็งใส่ในขวดโหล และเทน้ำกระเจี๊ยบกับน้ำผึ้งมะนาวอัญชันลงไปในขวดโหล เราก็จะได้เครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพ แถมหวานสดชื่น รับประทานแล้วค่ะ